สวัสดีครับช่วงนี้วันนี้เราวันที่ยี่สิบ วันที่สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับคณะครูบุคลากรโรงเรียนโนนสูงศรีนี่ครับทุกทั้งครูผู้สอนครูผู้ช่วยครูตราจ้างพนักงาน ยามนักการภารโรงนะครับแล้วก็ อาจารย์ครูลูกจ้างทุกคนนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับได้มา ได้มาเยี่ยมชมพระราชวังของรัชกาลที่หกครับชื่อว่ามฤคทายวันที่อยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งท่านได้
โอ้โหจำจำ
ได้มาสร้างเป็นที่พักผ่อนพระราช
จำจำทั้งนั้นเลย สวยมาก
ฤทัยนะครับช่วงยามว่างช่วงซัมเมอร์นะครับ
มันจะล้นเฟรมสาว
เป็นหมู่พระราชวัง
หนึ่งสอง
หลาย หลายองค์นะครับ
โอเคขอแสดเขียว
สวยงามมากวันนี้คณะครูของเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัย
สวยๆ ที่ไม่ใช่แสดเขียวถอยออกไป
มี ท่านวิทยากร
ที่ไม่ใช่แสดเขียวถอยออกไป
ของที่นี่นะครับของสำนักพระราชวังได้มาให้ความรู้ท่านมีความรู้มาก
ขอโทษขอโทษครับ
เราได้ยินเสียงแว่วๆทางนี้นะครับ
ขอโทษ
ท่านวิทยากรบอกว่ามี
น่ารักอยู่
มีครูมาสอนดนตรีไทย
โอเคนะครับหนึ่งสอง
บริเวณด้านบนเพื่ออนุรักษ์ดนตรีไทยให้กับรุ่นลูกหลานนะครับ เราก็ เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับและคณะครูบางคนที่ได้มาเยี่ยมชมณณที่นี้นะครับมันก็
เหนื่อยเหนื่อยไหมจ๊ะ
เป็นความภาคภูมิใจ
พระราชวังหลายหลังไม่ใช่หลายองค์
กาแฟอร่อย
นะครับ สวยงามมากนะครับ
อ่านั่ง
อ่าลองลองมาแปลนมาดูฝั่งนี้นะครับ
สองสาวนี้ก็แอบชอบผมนะบอกไว้ก่อน ฮะ
ครับ อันนี้ก็สวยอันนี้ทางเข้านะครับของเรานะครับบริเวณทางออกเอามาดูแปลนมาทางนี้ครับอันนี้ก็เป็น
ท่ามกลางเราพระสนมอ่ะ
เป็นที่อะไรเอ่ย อ๋อเป็นที่ข้าทาสบริวารของของเรา เราทหารหรือเราพวกนางสนมนางสนมของพระองค์นะครับเพราะว่ากษัตริย์สมัยแต่ก่อนเนี่ยมี
นางสนมใช่
มันรู้อีก
มีเขาเรียกอะไร
มึงนี่รู้ทุกเรื่องเลยนะ
มีมเหสีมีสนมก็คือเมียนะพูดภาษาชาวบ้านเยอะนะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานก็มากมายก็ส่งไปเรียนต่างประเทศนะครับวันนี้คณะครูโรงเรียนโนนสูงที่มีร่วมกับท่านรองด้วยก็มาเยี่ยมชมท่านรองพูดอะไรหน่อยไหมครับ
ก็ประทับใจค่ะตามรอยประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
ประทับใจ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากให้มาเที่ยวค่ะ
มีอะไรที่มึงไม่รู้บ้างไอ้พงศักดิ์อะไรมึงก็รู้
พูดจาไม่เพราะ สวยก็ถึงบอกว่าสวยก็ทำให้อย่างดี